เอาแล้ว
แต่ก็แบบอืมพูดมันต้นร่ำนี่
ร้องเพลงไว้นำโอ้ร้องเพลงกับพี่เลยว่าเพลง
ให้ได้เงินมาแม่เฮ้ยสิพวกเฮ้ยสาวมิดอื้อโทษเธอของกันเนาะ
อื มกาแก้วเอฟเฟอร์นะกาแก้ว
มาเด้อทุกคน
เอาไม่ถูก
เออ
อื
อืมเป็นจะแซ่บอะไรซ้อย
ม สบายดีทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีตอนแรงๆเด้อทุกคนเด้อเมื่อนี้กะมาพบพอกันคือเก่าแล้วทุกคนเอ้ยหากะมาจะปั่นมันต้นพี่น้องเอ้ยเบิ่งหน้าเบิ่งหน้าเบียดหลังหน้าแต่เช้านี่มึงดู
ทำไม
หน้าเมากระโพกอยู่เพราะว่าอันขี้ฝุ่นมันต้นนะทุกคนค่อยอันไม่ได้ก้มหัวก้มหางเพอแล้วก็ฟ้าวปั่นย่ำมันค้ำเนี่ยหากะแล้วตัวนี้ทุกคนฮะตอนนี้นะเป็นเวลาทุกโมงเจ็ดโมงเนาะประมาณเจ็ดโมงแรงพี่น้อง ประมาณหนึ่งทุ่มค่ะเป็นเมืองไทยก็ได้ สบายดีอันทุกๆคนเดิมมื้อนี้กะมา
เบิกมือไปซอย
เฮ็ดกินมื้อนี้คันไม่ม้อยนี่คือเมนูของพี่อ้อทุกคนโอ้ยคนนั้นอยากกินเมนูจุ่มพี่น้อง มื้อนี้กะสละงบเซอร์มื้อนี้ก็จะกินแห้ง กับหลายลานกะไม่ได้กินตั้งแต่เหิงพี่น้องเอ้ยน่าจะได้ครบหนึ่งเดือนแล้วที่เราไม่ได้กินหนึ่งเดือนสองเดือนแล้วเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้ก็เลยคือจะเฮ็ดกินนะพี่น้องกับมิมี่พี่เลอหลายทุกคนเอ้ยคอยเชียร์เบิ่งร้อยหนึ่งสำหรับคอยนี่คือแพงเลยเนาะเพราะว่ามีแต่ซื้อหมูตอดนำมาเฮ็ดกินนะ
เริ่มทั้งหมดประมาณเท่าเลยประมาณ
ประมาณประมาณห้าร้อยประมาณห้าร้อยบาทพี่น้อง อันนี้ก็แม่นเงินที่เฮาอันนั้นเนาะเฮ็ดวอกเฮ็ดเวมานี่
ไปซอย
อันนี้ก็คือเฮ็ดเข็มเฮ็ดเข็มแล้วก็
เอา เอ้
วุ้นเส้นที่จริงเนี่ยวุ้นเส้นเนี่ยค่อยซื้อมาไว้กินถุงนึงเอาไว้กินอันนั้นถุงนึง
ย
แล้วก็มีอันผักกะหล่ำนะพี่น้องนี่แนวเฮ็ดเฮากัน แล้วก็มีตีนไก่แล้วก็มีซินหมูอีครึ่งกิโล
ไปซอยมือไปจับใส่หน้าห้าบอก
น้ำจิ้มของเฮานี่ก็สิเป็นแบบนี้เด้อทุกคนเด้อแล้วก็คอนดอกมาเฮอหลานๆมาพี่น้องมาเริ่มเฮ็ดกันเลย เบิ่งนูมือน้ำมาตะกนมันนะอย่างมาต้นทางหมดพี่น้องเอ้ย
จะเบิ่งของเฮา
มองดูมือสปีมื้อนี้นะปั่นมันต้นทุกคนเอ้ยบ่ดูมีแต่อย่างมันหากันแล้วนะพี่น้องโคตรหิวข้าวเลยก็เลยพาเดียวมาเฮ็ดกิน
เจ็บท้อง
มอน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 สบายดีดู สบายดี สบายดีเด้อลูกเลยเฮ็ดนะสบายดี <laughs> มาทุกคนมาเต็มเคิงกันเลยพี่น้องนี่ แต่ก็ขอเซอีกจักหน่อยนึงน่าจะได้อยู่ทุกคนเอ้ยมื้อนี้เฮากะบิมีหม้อเนาะทุกคนไม่มีหม้อจุ่มก็เลยว่า เอาหม้อหม้อโค
หม้อแดงคือเขาเนาะ
หม้อกระทะหางหม้อหม้อแดงไม่มีเนาะมัน
ไม่มีงบ
มันมันมันแพงเติมหม้อกระทะแล้วนี่อยู่วะ
อืม
มาพี่น้อง อันนี้ก็คือเห็ดเข็มเอ้ยเอาไปปิ้งแล้วอันนึง มีดมีมีเนาะมีดหายใส่ไฟโต๊ะผมสันแทน
เหนียวมาก
อ๋อ
เสียงอะไร
เลอะเทอะ
ฮึฮึฮึ
ยี่กินจุ่มทุกคนเอ้ยแบบยี่กินแบบจุ่มแบบสดน้ำร้อนๆเพราะว่าตอนนี้ในหิวข้าวแห้งแล้วก็แบบ
แบบฟีลเหมือนแบบเย็นๆเนาะแบบหนาวๆแบบต้องซดน้ำร้อนๆ
แต่มันมามันแพงอีหลีซื้อซำนี่นะเมิดห้าร้อย
ค่าตกเป็นเงินลาวก็ห้าร้อยเอ้าบ่ผิด
เอ้า
ค่าตกเป็นเงินไทยก็ประมาณห้าร้อย
เออตกเป็นเงินไทยแล้วห้าร้อยนั่นตกเป็นเท่านะสามแสนสามแสนปลาย
สามแสนสิบประมาณนี้นะทุกคน
สิบหกเขารูดเธอหกพันได้จ้ะกันนี้ก็บิรุได้อันได้น้ำได้อันได้พี่หรือวะได้พี่หรือวะเขารูดทางได้คือก็ห้าพันซื้อเพื่อนได้
ห้าพันนะ
อันนี้ก็โลกิโลละเศร้าบาทเอ้ยกิโลละเศร้าพัน
แต่ว่าคันตกเป็นเงินเราก็ประมาณซาวห้าพันเด้อ
อันนี้นะ
เออเขา
กะกะโลเศร้าพัน โอ้โหว้าวเดี๋ยวนี้อุ้ยเยอะแห้งพี่น้องเอ้ยทุ่มเททุ่มเงินทุ่มคำเซอร์ของมันต้องมีเนาะ
แพงอะเลย
เยอะเยอะแห้งแบบไม่ได้กินแต่เหิงเลยนะพี่น้องเฮเบะมาไม่เมยแล้วก็ขึ้นเยอะแนวนี้ขึ้นหาเพอร์บีเฮดเลยนอกจากแนวนี้
ตกเป็นเงินไทยก็ แล้วก็มีวุ้นเส้นแล้วก็น้ำจิ้ม
แบบเฮาเฮ็ดแบบซีนน้อยพักหลายเอามันจึงแบบบีเปิง
อืมผักน้อยก็สีนี่มั้ง
โหนึงน้อยบอกอ้ายะ
คุณนิดพี่เลอก็
อืมร้านก็มักกินเมนูนี่นะ
สาวกุ้งนางไปเถอะก็
มันมีเพชรก็เลยไปว่าเพชรได้
คำว่าเกิดเสือเออซอย
ยอม พอสำนี้แล้วหมดหลาย อืมต้มแบบไปปื้อ
โอ้โอ้ไม่ได้กินแล้วเนาะเปื่อยๆเสือ
ผักมันต้องเยอะนะคะ พี่เหลือปีอืมไอองเอฟอยู่นี่ได้ปะ
เอาเยอะอะ
เสื้อหลายๆแล้วผักนะเพราะว่ามันอิ่มก็ได้พักกิน อยู่หานะสุดละสามร้อยแต่ว่าได้กินหลายอย่างเลย
อืมแบบมีปลาหมึกอะไรทำไม
มีกุ้งมีกิ้ง อันนี้ไม่ต้องถามหาอาหารทะเลเลย มีแต่อาหารอัน มีแต่อาหารอยู่บก
มีได้เออซอยเอออาหารอยู่น้ำกะ
พี่เลย
เนออันผักกะหล่ำมาเด้เขาปลูกด้วยน้ำเลยแล้วปลูกด้วยบก
พ่อพาผู้ปกำลังอยู่น้ำสติ
อ้าวแบบเขาเอารดน้ำเด้
โอ้ยมันก็หดน้ำมาเลยผักปีหมายถึงอยู่น้ำอยู่ใต้น้ำปักหลับอยู่ใต้น้ำจะมันเกิดเยอะใช่ไหมบอก
อืมกะหมูเด้
หมูไม่ได้อยู่นานนะคะ นี่พักของข้าว อันนี้กระย่านแบบเด็กน้อยไม่กินมันนั้นไม่ได้ กินแบบกินอันนี้นะเด็กน้อยมักกิน แล้วก็มีวุ้นเส้น เด็กเท้าก็มักกินเยอะก้น อันนี้ก็คือมาสไลด์
เฮ้ยสวยเอ้ยบอเจ็บดีเด้อ
หมูสไลด์หนึ่งกิโลนอนแพงน้ำตัวนี้แล้วเนาะมาเบิ่งว่ามันจะได้หลายสัก
เจ็ดสิบ ร้อยกว่าบาทพู
ได้หลายสูตรตัวไหมถ้าเขาไปเฮ็ดสูตรนี่นะอืมเหมาะกับสินดาดนะคะ แต่ว่าขออภัยมื้อนี้กินจุ่มนะคะ
อืมแผ่นมันน่ะใหญ่อะลีเนาะแบบ
สำนายปีหรือปีใหญ่ทำหน้ามึงไง
ประมาณเขาเอาไปเอ็ดนะเนาะแบบสุดหนึ่งนะแบบเขาเสิร์ฟ
เขาเอานี่บ่จ้าเขาเฮ็ดกะ
อืมก็เอาอันนี้ล่ะ เอามาจากโรงงาน
โรงงานมา
เออซอยเออ
อีอ้าร้อนร้อนร้อน
หนาวเจ้า
อ้าร้อนร้อนร้อน
ร้อน เย็นเจ้า
โอ๊ย โอ๊ย มันได้สำนี้เด้อสองสี่แปด
หรือว่าไกล
อืมโหย
เจ้าจะก็เจ้ากินมื้ออื่นซะ
มันพ่อกินวะนี่ เด็กเยอะแยะ อืม
เอิ้นมาทั้งหมู่บ้านเลยซะสำนั้น
วันนี้เรากินแบบสงบสงบนะคะ
สงบว่ะซันยังไม่มาค่ะเขา
มันบีเปยโอ้ยเซนต้องแกะปีปีแกะสิเรามีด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 
มีแต่ฟ้าวอีโต นี่ดูสิสวยงามจังเลย สีชมพูอองออง
บัดกินนี่ก็จักเดี๋ยวเลิกไปทั้งคนทั้งนั้นห้าวบีโซนงามนะมื้อนี้นะห้าวหิวข้าว
หิวข้าวว่ะซัน
เมื่อตั้งห้าร้อยภายในมื้อเดียว
เอาใช่เลยเฮากินข้าวแห้งหมุนมาแล้วเนาะสีนั่นน่ะ
มุ้งก็ยังละกินอันเก่า
มาจ๋า
อย่าจาน้ำมันไหมมัน
มาจ๋าจ๋า
โนโนเนวโน
เอ้ยปีเอ้า
ไอปี
ปีปี
ไอปีขี้ร้ายวะนี่
ปีคนงาม
มึงบอกมึงอยู่ของไทยกูนะ
เบิ่งอยู่ก็โอ้ยเฮาไปปิ่นคือเถิงเนาะ
เธอจะเห็นแต่หน้าภาพไว้ปะ
อะไรเฮาหิวข้าวแห้งแล้วทุกคนเอ้ยหิวข้าวอะลีอะลอ
มีท้องแต่เพิ่นเด้
เดี๋ยวกลับไปเอ็นเล้งนะก็มาจับกัน
เฮ้ยกูเลี้ยงจะลงมาเย็นนี่นั่นตีสักทีบ่
เออซอยคือบีเอาจานเดียวว่ะ
คนหิวข้าวยังมาซออยู่โซนตีได้นี่
ตีเลยตีเลย
อืม โอ้ยอย่าร้องนะคะม่อน
ปิดก่อนละ
ตีแม้มันมีตีดอกมัน
เออซอยเดี๋ยวนี้เจ้าคือเอิญฮอลาเลย
โอ้ดิปุ
เออเก่าเอิญวะ
อืม
มีเอิญมีเอิญก็ดีเลยเอิญน้อยก็พอ Snow Sound สปอปป๊อปป๊อปป๊อปสตาร์
อืมว้าว
สปอนเข้าได้นะคะ สปอนเข้าได้นะคะ
สปอนเซอร์เขาได้ไหม
สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
ส้มมีซอส โอ้ยอือแนวนี้แล้วยังอิ่มไหม
สปอนเซอร์เข้าได้แต่โอ้โหสวยงาม
หน้าเงินเขานี่ทุกคนอันนี้ก็คือเล็บมือนางนะจ๊ะข้าวไก่จักอันวะจักถงเท่าโลโนคือว่าแหละพี่เหลือมันกระแพงเนาะอือ
ขนาดซีหมูทงละห้าสิบเก้าพันเออห้าสิบห้าว่ะฟิต
เจ็บใจก็ซื้อ เต็มใจแน่นอนเพราะว่าหิว
ประมาณหกสิบกว่าบาทเนาะเออพี่แมนเจ็ดสิบกว่าบาท
เอาเลยคนนี้นะ
อืม
โทเลอร์เขาเหรอ
ซีนหมูซีนหมู
มันเป็นร้อยมันมันเกือบร้อยแล้วได้น่าจะแปดสิบแล้วมั้งแปดสิบบาทแล้วมั้ง
แม่นปะ เขาคือบีเอา
อันนี้ ข้าวไก่นะคะ อันนี้
เขาคือบีเอาฮอตหกสิบเนาะหมูนะ
อันอันนี้แซ่ไว้แล้วทุกคนฮะเงินมีพ่อได้สปีหรือห้าพันกับเงินเนาะนี่ทุกคนหม้อหอนแล้วเราก็สิเอาตีนไก่ลงเด้อทุกคนเด้อปกติเราเฮ็ดนะไม่ได้เสิร์ฟตีนไก่แล้วนอกจากว่ากินมาล่าเสสูนเราจึงเสิร์ฟตีนไก่นะพี่น้อง แต่รอบนี้นะเฮาเสิร์ฟคือจะกินนะทุกคน โอ้ย
พระแป้ง
อันนี้ก็แนวเซอร์ของเฮาพัก
โอ้ผักกระตุกนึงคุณทุกคน
อันนี้นั่นหิวข้าวตอนนี้นะแม่ใส่ตอนนี้
กินยัง แบบ
ขอสิบนะ
ตอนจะกินข้าวแล้วแบบอะไรก็อยาก
มันเยอะข้าวดิเพราะว่าสุดกินไก่เนาะเบิกสิเลยวะขนอขนอขนออีกถุงอยู่ไหนอะ
เหลือก็อ้าอ้าอ้า
ขนอถุงนึง
อยู่
มีมีน้ำตาลโซ่ไหม่ละลืม อะตอนนี้ก็ทาเขาจริงมีทาแล้วเออโซ่เลย
เอาเอาเอาเบานี่นะ
เบิ่งเบิ่งอย่าบังสาวคำแข้ง
โหมันเริ่มม่องๆสิ
อัดเนาะ
น้องจ๋า
สบายดีไหมไหมสบายดีเลย
สบายดีเว้ยสบายดี
สบายดีไปเลย มาบัดนี้กะสิมาเซอร์อเลอร์ที่ว่ามันนานสุกเออหม้อมันก็หอนอยู่เลยพี่น้องอุ้ย
บายดี โอ้โอ้โอ้
ข้าวแม้กับไก่แก้วกุ้งนางเอ้ยข้าวแม้ไก่แก้วแล้วกะอีพอทารามา แต่ว่าห้าวกินก้อนห้าวหิวข้าวทุกคนโอ้ยแต่ว่าห้าวกระจงเขาเด้อบ่ได้แม่นว่ากินเมิดห้าวกระจงไว้เฮออยู่ซีนหมูตัวนั้นก็ทาราซอยพี่น้องผู้เลยอยู่ก้อนกินก้อนเนาะเพราะว่าหิวแห้ง
ตอนอู้เสียดายเด้ <laughs> แต่บีเก็บนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบมักสะอาดเลยทุกคน แต่ว่าน้ำค่อยบีอาบอุ้ยมาเว้าเว้ย
จงไว้เฮอเขา
ซอยเพื่อเจ้าไว้เว้าไอ้เพื่อว่าเฮาน้ำบีอาบนะ
เฮ้ย
มอน
เธอออกมาเร็ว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 
บายดีบายดีก่อนมอน
สบายดีเร็วเร็ว
บายดีบายดี <laughs> เอ้ยมาอยู่ยาวสบายดี
มาเสิร์ฟพักก่อน
เชอะ
เสื้อพักเสื้อพัก
เพิ่งได้ส่งมานะไอ้สร้อย
เออเสื้อพักเสื้อเฮ็ดนะจ๊ะ
มันจ๋าบายบายก่อนหนูว่าไปทุชาก่อน ทุชา
ตัวลายนี่แห้งแซ่บหลายเด้อพักนี่เด้อกินหลายกะ
อื้อหือเออ
แซ่บหลาย
กระดุตก
ก้อยมึงดูนี่ผู้บ่าวน้อย
ใครอยู่ข้างหลัง
จ้า
มันจ๋า
เดี๋ยวพังยุบกดจังน้อยจึงเซอร์สีนะพี่น้องกับเซอร์เส้น
เอาเอาเอา เส้นกับหมูมันสุกง่ายเนาะ
อืมเดี๋ยวพังมันยุบเพราะว่าเราจะพังมันยุบยุบมาทุกคนมาเทน้ำจิ้มของเล็กน้อยเทสมิไปก่อนเนาะอืมของเล็กน้อยเขาก็เทสมิไปก่อน
แซ่บเนาะ
นี่มันเผ็ดมาอันนี้ของเฮา
แซ่บ
เฮากินเผ็ดอยู่แล้ว
แซ่บ
ตอนนี้กับข้าวกับแก้วก็มาแล้วทุกคนเอ้ยกับข้าวแม่ก็มาแล้วอืม
ไปเชื่อ
สบายดีกล้องดูสบายดีกล้องดู
สบายดีก่อนมัน สบายดี
สบายดีเนาะ
พี่พี่พี่
ลากลืมเบิ่งลืมมดคนแล้วเนาะเลยเจ็บเลย
มัน สบายดี
อืมสองสี่หกเจ็ดถ้วยมีพ่อเด้อหาโทษนะถ้วย
นั่นแหละค่ะ
ตอนนี้หม้อโพดแล้วมันเริ่มจะกินได้แล้วสไลเซอร์สีเจ็บปะนี้
จำแล้วเด้อ
ไป อันนี้คือน้องเธอกุ้งนางตัวนี้ของมันหาถ้วยใหม่เดี๋ยวจุ่มซีนลงไป
อีทีกับปีเหาะอีก
เอาไปไปตุ้งน้ำนะ
นี่
แม่น้องเขาก็ชื่อบักมันน้องเขาก็ชื่อบักมัน
มัน
น้องพ่อชื่อบักมัน น้องอีฟ้าใสชื่อบักมัน
อืม
ไอ้ลูก
อืมหมอเดือดแล้วพี่น้องเบิ่งเขาดูพี่
ลูกไอ้ตุ้ยแต่งหน่อยจ้ะชื่อบักมันนะ
อือหือเป็นแซ่บอะไร
อืม
ลูกไอ้ตุ้ยบัก
นะ
อืมนี่
ลูกไอ้ตุ้ยอันเอ้ยแต่งไม่ได้ไปแต่งน้อยนี่แหละ
อืม
มีลูกซื้อไข่
อืม อืม
ผู้ชาย
โอ้เรื่องผมก็ได้
เอ้ย
มา มานี่
ผู้ชาย
มาแก้วกุ้งน้ำมากินมานี่เออปีไทยแป๊บนึง นี่ มาพี่น้อง
มันจะ
มันก็คือเลยปี
เอ้ย
เออ
เออเอาคนแน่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 
อันนี้คือเห็ดเข็ม
ต้มแล้วต้ม
ปลา
เออ
เห็ดเข็มนี่จ้ะ
เออ
มาเด้อทุกคนเด้อ
ชุกกาแก้วเอฟเฟอร์นะกาแก้ว
มาเด้อทุกคน
เอาไม่ถูก
เออ
อื
อืมเป็นจะแซ่บอะไรซ้อย
ม
ได้กินเด้ได้กินน้ำเด้
อืม อืมคำที่สองคำที่สองโอ้ใจจังน้อยเนอะเป็น
บ่เด้อ
อืม ตากล้องอือน้ำลายอยู่เดี๋ยวนี้
นี่ฮะกะกิน
อืมสาวกาแก้วกินอะกาแก้วกินด้วยกาแก้วหอน
อืม เอาให้ให้รับจานให้รับจานมันจำมู เอ็รับตาแม่เอ็รับตาเอ็มาต่ำ
น่ะอืม
ยัง
อ้าวถอนได้
อ้าวชื่อฮัน
ตักไม่พอหน่อย
อะไรมาเอา
นี่มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำเดียวเด้อ
พ่อไปกินมาพ่อ
มีกล้องมีกล้องมีกล้องเลย
เอาพอบอกกูนั่งเอาบ่อุ้ยพี่น้องบอกมันกูมันสาวเค็มลาลานไอ้เจิดโทยมันนะอืม
อืมย้อนน้อยปากมึง
อืม
ดีใจของนาง แก้วมือ
นี่ละบนบอสกูเจ้า
นี่ฮะน้อยฝากมึง
พอเหอะ
เริ่มมูดีใจกูด่างด่าลูก
อืม
เริ่มมูดีใจบุญเลย
ดีใจบุญเพลอ
เอออะ
นี่ว่าดีใจได้กินจะได้บุญ
คือดีเลย
ได้พระราชาแล้วกินธรรมชาพระราชาเพียงมาเยอะเพื่อไฟ
มันแค่มาหน้าแล้วมัน
จะได้กับงูบิวานกับรอยจอกไหมนะ
ไม่ได้ใช่เค็มได้ใช่
อืม
ครับเป็นบ่
ว่ากินของเจ้าเรียบร้อยแล้ว
อืมเพื่อเคยหายแต่โมยุ่งเดียวที่แช่ก็หาย
อะมันปัดชีน้ำมาแล้ว
ให้ลมหัวโดนมาเนี่ยจะไปหมู่ดอกเฮ้อ
ห้าม
โอ้ฮอน
ห้าม อ้ามอ้ามอ้ามเร็ว
ดีมันตรงเลย
สูงอะไร
ไม่ยอมขอโทษ
มันเป็นเห็นเมด
เขาจะปีอยู่
หืม
ไม่ยอมขอโทษ
มาขอโทษไหมมา
ฮะ
ขอโทษสั้น
ไม่ใช่
มันเป็น
ไม่ว่าตัวไอปีเอ้า
ก็
อาจารย์
ไม่ใช่
มอน
ขอโทษแล้ว
อ้ำอ้ำอ้ำกินได้จ้ะ
บอ มาหามอย่าไปจับไอ้ยายมอน
บ่เอาอีก
ไปพ่อแม่มึงนะ
ช่วง
ผักยั่ว
อืม
อะเอาซีนพร้อม
เดี๋ยวเขาเข้าไปเอิ้ง
เอาซีนพร้อม
โซ่เขามาเอาแล้วคนของเขาเลยเขา
เออ
ฝ่ายของเขา
น่ากินอะ
เอาแล้วมาเอาอีกเด้อ
มาเกี่ยว
โอเค
เพราะเพราะลงมานั่น โอ้ยหกไปคนละเนี่ย
เด้อบัดนี้
หนังโตะหนังเก้าอี้ก่อน
อืม
คิดว่าบ้า
นี่คือว่าเราคงนางเอ้ยแค่แก้วเอ้ย
อีปีว
ขอน้ำบ่ได้กินนะ
โอ้
อืมมันดีเลยเพิ่มเยอะเพิ่มเยอะแต่กินวิ่งแล้วไหวล่ะ
เอ้ยปีเอ้ยปีก็เยอะกูแล้วล่ะ
อืม
พ่อแม่ค่อยละกินนั่นนี่พ่อแม่ค่อยกิน
เออโสดด้วยความหวังดีโดนเลย
ต่อเพียงนะ
รู้แบบนี้ไม่โซนดีกว่า
ไปแล้วหายไม่ได้สบายมันก็มีหายไปเรื่องมันกัน
อืม น้องมนต์หอยถือจะยุมันอยู่
เอ้ยอืม
แซ่บจังเลย
เรื่องใส่ไพ่ได้
มันตอนนี้มันเองแบบ
บ้านะ
อืม
อย่าจะไพ่ช็อตข้างล่าง
อย่าเบิ่ง
เหลืออีกหนึ่ง
อืม
ห้าม
เฮ้
มันบังมัน
เพื่อได้เป็นเจ้าของแก้วเนาะแซ่บลี
อาก่อน
นี่เท้าไก่นะคะทุกคน
นิดกูนิด
ตะมือตะมือ
อืม
คือบ่ปั่นมันต้นบี
ตัวเราใจแป้งมันต้นเยอะเข้าตรงนี้อันนี้กินนะบ้านมันต้นแล้วเยอะเข้ามากแล้วก็ซื้ออันนี้โหลด
เลยห้ามฮักอะ
แค่หลุด
อื
เอาแล้ว
ม
ยัง
แต่ก็แป้งอืมพูดมันต้นร่ำเนี่ย
ร้องเพลงไว้นำโอ้ร้องเพลงกับพี่เลยว่าเพลงอะ
ให้ได้เงินมาแม่เฮอสิโอ้เฮอสาวมิดอื้อโทษเทินว่าจะพ้องให้ลูกอีก
อันเด็กก็มาดี
มันเพชรอะก็แล้ว
โอ้ย
เฮ็ดเวอัน
เพชรพี่แล้วยังกระจุ่มคักเลยเขากระจุกมันล่ะ
จะใช้สงคราม อืมป้า
อืมอืมอืม
อืม
จุ่มมันกระจุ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 เลย
อืม
เอ็ดไปแล้ว
ของแม่แม่แม่อืม
แม่ในเอิญรถมาเห็นบ่อีตามาหาน่ะ เป็นสี่เขามาแล้วเอิญไปคือพี่เคยกินนี่พี่เคยหาสามล้อดูเอิญรถนะมาเสียเวลาของหายนี่เขาแรงความเขา
อะไรปั๊บ
บุญมาน้ำดำกันแนวเพิ่น
ปั๊บ อืม
อืม
วุ้นเส้นไอ้สัตว์ไม่เชื่อไอ้บอก
เด้อ
อันอันไอ้กูไม่เชื่อวุ้นเส้นนะอันไอ้กูไอ้กู
เฮ้ย
แล้วห้องเราเพิ่นเพิ่น
อะไร
ไอ้กูเราไปเลี้ยงมาเจ้าดิ
เลยนี่นะ
อะไร
ขอให้แก้วมาแล้วบ่
บ่
อะไร
เอาแล้วมันไปไป
อะไร